วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกานางสาวธีรัตน์ สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมระดับรัฐมนตรีว่าด้วยระบบทะเบียนราษฎรและสถิติชีพในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกครั้งที่ สาม โดยมีนายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครรักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านการปกครอง นายวิทูล สิรินุกุล รองอธิบดีกรมการปกครอง นายสุพลสยามบุญนันท์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียนนางสาวสุชาดาคำวงศ์ รักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและระบบข้อมูลและข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมมิสแทบฮอลชั้นสองศูนย์ประชุมสหประชาชาติ สำหรับการประชุมระดับรัฐมนตรีว่าด้วยทะเบียนราษฎรและสถิติการดำรงชีพในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกครั้งที่ สาม มีวัตถุประสงค์เพื่อฉลองการสิ้นสุดของทศวรรษ ว่าด้วยระบบทะเบียนราษฎรและสถิติชีพ ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก คศ สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ และขยายกรอบเวลาของทศวรรษ ให้สอดคล้องกับวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนคศ สองพันสามสิบ รวมถึงกำหนดทิศทางการดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายของปฏิญญาระดับรัฐมนตรีที่ได้รับการรับรองในที่ประชุมระดับรัฐมนตรี ว่าด้วยระบบทะเบียนราษฎรและสถิติชีพ ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกครั้งที่หนึ่งและการประชุมครั้งที่สองและกรอบการดำเนินงานระดับภูมิภาค ว่าด้วยระบบทะเบียนราษฎรและสถิติชีพ ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกโดยกำหนดวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการประชุม ในระดับอนุภูมิภาคและระดับภาคส่วน Sub-Regional and Sectoral Forums วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส Senior Official Segment และวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการประชุมระดับรัฐมนตรี Ministerial Segment